มายามพระอาจารย์เนาะ ยามพระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นบ่สบาย
สังเกตเห็นแต่หลวงพี่ย่างไป ตอนไปนั่งแม็กนี่ แผ่นเหล็กสองแผ่น
ยา ยาอย่างนี้ ยาประสาท
อาจารย์กันจัดเลย
ไปไกลเลย
ตึกสูงเนาะ ตึกสูง อยู่ตึกสูง อยู่ชั้น 9 เนาะ ชั้น 9 โรงพยาบาลบุรีรัมย์ โรงพยาบาลบุรีรัมย์เนาะพี่น้อง สูงคักพี่น้อง อยู่ชั้น 9 เนาะ ชั้น 9 ครับ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มาเยี่ยมมาเบิ่งพระอาจารย์ มาได้ 2-3 มื้อ ได้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ